เออ ไม่ชมเธอก็ดีแล้วไง
แปลกๆก็ดีแล้วขอบคุณนะ
โอเคนะคะ เริ่มนะคะ
เป็นไงบ้างวันนี้เรามาร่วมงานที่เซ็นทรัล
ครับผมเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ The New Soul of เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็คือ สุดยอดมากๆผมเรียกว่าอะไรรอคอยงานวันนี้มานานมากๆครับเพราะว่า ก็เป็นหนึ่งในห้างที่เรารู้สึกว่า ผูกพันมากๆแล้วก็ มาแทบทุกอาทิตย์เลยครับตอนเด็กๆแล้วก็จริงๆตอนนี้ก็มาอยู่ครับผมเพราะว่าใกล้บ้านครับผม ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมอันนี้มี renovate ใหม่ด้วยมีครบครันเลยครับอยากหาอะไรหาที่นี่ได้หมดเลยครับผม
แสดงว่าเราเป็นคนพื้นที่เลย
เป็นคนพื้นที่ครับผมเป็นเด็กฝั่งธนครับ
อ่ะ เออจริงๆจริงๆมาเราชอบโซนไหนชอบชั้นไหน
ชอบอะไรนะ
โซนไหนชอบชั้นไหนเวลา
อ๋อชอบจริงๆชอบทุกโซนนะแต่ถ้าส่วนตัวตอนเด็กผมชอบไปนั่งอ่านหนังสือ มันจะมี มีชั้นไม่แน่ใจว่าชั้นอะไรแต่ชั้นบนสุดอะ B2S
อ่ะใช่ใช่ตรงหลัง
อ่าใช่ก็ใช่ชั้นโรงหนังนี่แหละก็ไปนั่งอ่านหนังสือครับผม หนังสือการ์ตูนนะครับไม่ใช่หนังสือแบบเรียนอะไรเท่าไหร่ใช่แล้วก็กินข้าวจะกินมาชั้นล่างครับผม
อ่ะแล้วอย่างนี้เวลามาต้องแยกกับแม่มาเพราะว่าหน้าความชอบน่าจะแตกต่างกัน
ใช่ โอ้มาจริงๆมากับแม่ตลอดครับเพราะว่าก็อยู่ใกล้บ้านด้วยเวลาเราจะมาซื้อของอะไรเข้าบ้านอะไรเงี้ยก็มากับแม่แล้วก็เวลาแม่ส่งเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ส่ง
เรียนพิเศษที่นี่
ก็เออใช่ก็ตอนเด็กๆก็มาเองไม่ได้ไงก็เลยต้องมากับแม่ครับผม
เออ เราอยู่ร้านหนังสือแม่อยู่ชั้นไหน
แม่อยู่ชั้นช้อปปิ้งก็ชั้นนี้แหละครับชั้นจี
เพราะวันนี้มาด้วยวันนี้มาด้วยเออวันนี้มากำลังใจมาด้วย
<laughs> ครับผม มาด้วยวันนี้แม่มาด้วยครับอยู่ไหนนะ
เออแม่ได้ช็อปหรือยัง
ใช่ใช่ใช่ ยังยังยัง
อุ้ย
อย่าไปพูด ไม่ต้องพูด
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อะไรนะ gift voucher เหรอ
เออ
ระหว่าง gift voucher กับบัตรให้อะไรแม่
เออ <laughs> เออจริงๆแม่เลือกช็อปได้เลยครับผมเพราะว่าที่นี่มีครบครันครับ
เพราะว่าค่าตัววันนี้เจมจะให้แม่เอาไว้ช็อป
<laughs> ก็อาจจะยัง เก็บไว้หน่อย
อะไรอ่ะ
เก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยเออใช่ใช่ใช่
เออ อ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็
เดี๋ยวพาแม่เลี้ยงข้าวพาแม่เลี้ยงข้าว
เมื่อกี้ก็คือโชว์ด้วยโอ้โห
ใช่ใช่เมื่อกี้เป็น โชว์ชื่อว่าเพลง Happy ครับผมของ Pharrell Williams ครับผมก็เป็นเพลงฝรั่งแล้วเป็นเพลงอังกฤษก็ ไม่ได้ร้องเพลงแนวนี้มานานมากๆแล้วครับผมก็ตั้งแต่ที่อยู่ Hero เลยใช่ก็ดีใจครับดีใจที่ร้องเพลงนี้ครับผม
ดูเข้าปากเหมือนกันนะดูลุคคุณแบบเออ
นะ เออชอบไงผมชอบแนวนี้แต่ก่อนผมแบบเคยร้องเพลงนี้มาก่อนที่ Hero แล้วก็แบบไม่ได้ร้องเลย
เรามารอบ
อะไรครับ
ที่ไม่ได้ร้องอ่ะ
ที่ได้ร้องเพลงนี้เหรอโอ้ยน่าจะเกินเข้า GMM มากี่ปีอะ5 ปี ก็น่าจะเกิน5 ปีอะอ่ะ6-7 ปีครับผม
เออ
ใช่ใช่
นี่คือเขาเลือกเพลงให้หรือว่าเจมเลือกเองคะ
เออเขามี list มาให้ครับผมแล้วผมก็เลือกตามที่ อยากร้อง เนี่ยแม่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแฟนคลับเออเนี่ยแฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับทักทายแฟนคลับหน่อยเออ
ฮัลโหล แฟนคลับนี่คนนี้มี privilege นะเนี่ย ไม่มีผมไปรับไปส่งแล้วเนี่ย บ้าจริง
อ่ะเมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะจะพาแม่ช้อปปิ้งใช่ไหม
เออพาแม่เลี้ยงข้าวพอ
อ๋อ แม่เลยก็บอก
เดี๋ยวพาเลี้ยงข้าวนะ
เออ
ให้เจมส์ฝากเรื่องนัดถึงเก้า
ครับผมก็ฝากด้วยครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับผมถ้ามาแล้วจะว้าวมากๆครับผมเพราะว่า renovate ใหม่หมดเลยแล้วก็ มีหลายอย่างให้ได้ลองไปช้อปปิ้งดูลองกินดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็น landmark หนึ่งของแถวแถวปิ่นเกล้านี้เลยครับผมก็ฝากเชิญชวนทุกคนมาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าด้วยนะครับผม
ไม่เป็นไรเริ่มจากปีใหม่เลย
ครับ
อ่ะเป็นยังไงคะปีใหม่
เอาก็เอาก่อนเดี๋ยวเอาเรื่องคิวพักผ่อนไปหลายทริปมาก ทำไมขำ
เออ ไม่มีอะไรแบบ
ทำไมขำแม่นะ
<laughs> นักข่าวทะเลาะกันชอบ
เอาไปปีใหม่ก่อนไปไงบ้างพาแม่ไป
พาไปอ๋อใช่ปีใหม่ไปเซี่ยงไฮ้มาครับผมแล้วก็ไปที่ญี่ปุ่นมาไปฮอกไกโดมาครับผมก็พาแม่ไปเขาน์ดาวน์แม่บอกแม่อยากเขาน์ดาวน์ก็เลยไปเขาน์ดาวน์ที่เดอะบันตอนแรกเราก็เอ้ยโอ้โหมันน่าจะสวยมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏไปยืนรอสักประมาณครึ่งชั่วโมงนับเขาน์ดาวน์แล้วแต่ว่า ไม่มีเขาน์ดาวน์ไม่มี5 4 3 2ไม่มีพลุไม่มีแสงสีเสียงไม่มีโดรนไม่มีอะไรเลย
แล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างมองหน้ากับแม่
เออเออเออ เรามาทำไมนะอะไรเงี้ยแล้วก็ยืนหนาวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่แต่ตอนนั้นคือวางแผนแบบรู้อะไรก่อนล่วงหน้าไหมหรือว่าแบบ
อืม คือแค่รู้สึกว่าอยากมาแม่อยากมาก็เลยพาแม่มาครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะมีแบบคือรู้อยู่แล้วว่าเขาน่าจะ แบบรณรงค์ให้ช่วยแบบหยุดจุดพลุอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าพวกpollution พวกPM อะไรพวกเนี้ยครับผมแต่ว่าก็คิดว่าจะมีพวกโดรนพวกอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าเออก็ไม่มี <laughs> ก็ยืนหนาวฟรีๆไปครับผม
เออปล่อยไหมปล่อยไหม
ก็เอาจริงๆก็ก่อยนะแต่ว่าเออก็มีอีกหมื่นคนที่ยืนรอตรงนั้นเป็นเพื่อน
อ๋อแล้วโอ้มีเพื่อนเยอะ
ก็ เออมีเพื่อนเยอะเขาก็แบบโอ้
เออ
งงกันหมดคนที่เซี่ยงไฮ้ก็งงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยมีเพื่อนรู้สึกมีเพื่อนโอเคอยู่โอเคแต่ว่าที่เหลือก็ดีครับได้ไปดิสนีย์แลนด์ไปช้อปปิ้งนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เห็นว่าไปครั้งนี้ตามใจแม่สุดเลยแม่อยากได้อะไรเจมอนุมัติหมด
ไม่อยากไป เออก็ครับ
เพราะว่าอ่ะเออเห็นว่าแบบว่ายังไม่ออกนอกประเทศก็คือ ไปเท่าไหร่คะ
ก็โดนแล้วก็เออใช่ก็แม่ช้อปปิ้งอ่ะก็เขามีความสุขอะไรก็ให้เขามีแต่อันนั้นเขาใช้เงินเดือนตัวเองจ่ายเขาจ่ายเอง
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าให้ของขวัญตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออโอเคดี เลย <laughs> ดีเลย ใช่ใช่ใช่
อ่ะแต่ว่าทริปนี้คือดูแล คนดูแลค่าใช้จ่ายหรือดูแลคุณแม่ทั้งหมดเลยไหมคะพี่เจ
ใช่ครับใช่ใช่จริงๆก็ไปกับเพื่อนๆแหละไปหลายคนด้วยครับผมก็ happy happy ดีครับผมแล้วก็เสร็จจากตรงนั้นก็ไป ฮอกไกโดญี่ปุ่นมาก็ไปเล่นสโนว์บอร์ดอะไรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมีเวลาพักผ่อน refresh หน่อยนิดนึง
ถือว่าเป็นการพักแบบได้พักยาวที่สุดเท่าที่นี่ไหมคะ
ใช่จริงๆล็อกมาตั้งแต่แบบช่วง ช่วงกลางปีของปีที่แล้วครับผม ก็ล็อกมานานแล้วแหละเพราะว่าเออรู้สึกว่าช่วงปีใหม่อยากเบรกนิดนึงเพราะว่าเราอยู่กับงานมาทั้งปีอะเนาะแล้วก็ เรารู้สึกว่าเออแม่เราอะเป็นคนที่ชอบเที่ยวช่วงปีใหม่เราก็เลยเอองั้นเราหยุดพักงานไปแล้วก็ไปเที่ยวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ให้เวลากับคุณแม่ด้วยเพราะว่าปีที่ผ่านมาเจมส์ก็ทำงานหนักมาก
ใช่ครับใช่ใช่จริงๆก็คุยกับโฟร์ทเหมือนกันเพราะโฟร์ทก็พาแม่ไปเที่ยวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่นัดไปด้วยกันอ่ะ
ก็แม่เขาอยากไปปารีส
อ๋อแม่
นะ แม่เขาอยากไปปารีส
เออ
แม่เราอยากไปเซี่ยงไฮ้
อ๋อ
เราก็เลยเออแยกกันไปใช่ใช่ใช่
เราก็เลยไปเชียงใหม่แทน
เราก็เลยไปเชียงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เชียงใหม่ มันมีอะไรดี
ทำไมอยู่ๆไปเชียงใหม่อะลูก
วัดดีไง วัดดีการทำบุญอะไรอย่างเงี้ยพี่เอิญชวนไปก็แบบ
อ๋อ
ก็เลยเออ
โยนงาน
เออน่าสนใจอะไรก็เลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำบุญแบบจริงๆจังอย่างนี้มานานมากแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแบบ charity ให้ทางโรงพยาบาลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่เราก็เลยเออไป ลองไปดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็ไปสองวัดไปมาสองวัดครับผม
แต่ช่วงเวลา
มีไปขออะไรมาเพราะวัดที่เราไปก็ค่อนข้างที่เรื่องขอโด่งดังอยู่
โด่งดัง
แล้วก็ผมเห็นพี่ปอนเขาไปมาแล้วเขาบอกว่าดีมากเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยเออดีเหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปแก้บนเนี่ยเออแล้วแบบ
เฮ้ย
เออ อันนี้พูดได้ปะเนี่ย
พูดได้
เออพูดได้ไหมเออใช่ใช่ใช่ก็เขาไปแก้บนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาดอกมะลิอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยไปถวายเราก็บอกโอ้โอเคแล้วอย่างนี้ผมต้องถวายไหมผมก็ถามพี่ว่าเอ้ยยังไม่ได้บนอะไรยังไม่ต้องถวาย ผมว่าโอเคงั้นเราก็จุดธูปแล้วเราก็ขอไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราเอามาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ก็ feel นั้นครับผม
แปลว่า เพราะว่าร้าน
ได้แดงก็มีนี่ได้แดง
เอ้ยเออได้แดงก็มาว่ะเออ เอามากี่อันเอามากี่อัน
ใช่ใช่ เอามา อะไรนะอันนี้มีสองอัน อันนี้มีทางวัดให้อันหนึง
อ๋ออันนี้ เออ
แล้วก็มี มีพระมี
เขาบอกเขาสูงๆหน่อยเขาบอกสูง
พี่ พระให้นี่
เอาพาให้
ใช่เอามาครับผม
อะไรอย่างนี้เจมส์ก็บนเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อกี้พี่บอกว่า
บนไหมเรียกว่าบนไหมบนแหละบนที่เดียวครับ
เออ
แล้วเป็นไงบนเสร็จปุ๊บเห็นผลทันทีเลย
อะไรฮะ
ปึ้ง
บนเสร็จปุ๊บก็ฟาดเคราะห์ไปทีหนึ่งเลย ใช่ใช่ก็โอเคก็รู้สึกว่าเออต้นปีเราอ่ะได้เสียเลือดแล้วไงก็โอเคแบบทั้งปีคงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะใช่ใช่
และอาการมันเป็นยังไงบ้างกับ20เข็มของเราเนี่ย
ก็ไม่คือจริงๆคือจริงๆวันนี้ผมไปเรียนมาใช่ผมไปที่คณะมาแล้วก็ คือเราก็พูดตรงก็สายสายนิดนึงก็เลยเราเดินเข้าไปใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ยจะสายแล้วแล้วประตูไม้หนักมากจำได้เลยประตูไม้หนักมากเราก็เปิดไปแล้วมีเพื่อนทักพอดีเพื่อนหวังดีเอ้ยไม่ได้เจอเพื่อนที่คณะนานเฮ้ยเจมส์ว่าไงวะเราว่าเฮ้ยเพื่อนแล้วก็เปิดมาป้อ แล้วก็แล้วครูตอนคือตอนนั้นประตูสั่นเลยแล้วครูก็งงแบบ โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็คิดว่าเราไม่เป็นไรเพราะว่าแบบ ปกติไม่เคยเย็บอะไรอย่างงี้มาก่อนอะไรเงี้ยก็คิดว่าเออคงจะแค่แบบมึนๆนิดนึงแหละมั้งแล้วก็เดินเข้าห้องไปขอโทษครับขอโทษครับ
โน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 อย่างนี้แค่โนโน
ใช่
ได้จับไหม
ตอนแรกคิดแค่นั้น
หนูได้จับปะ
ไม่ได้จับตอนนั้นเข้าไปเพราะอายเพื่อนตอนนั้นอ่ะ เพราะประตูสั่นเลยอ่ะ
อ่า
เอออายเพื่อนเราก็รีบเข้าไปก้มหน้าก้มหน้าเข้าไปแล้วนั่งแล้วพอนั่งนั่งเรียนไปเรารู้สึกมันเริ่มชาๆเว้ยแล้วมันก็แบบรู้สึกมีน้ำอะไรไหลลงมา น้ำไหลมาตรงจมูกแล้วเราก็แบบ เราก็ซับดูแล้วแบบตอนแรกนึกว่าน้ำมูก <laughs> เลือดเลือดอาบหน้าเลยแล้วเราก็เลยขอครูแบบอาจารย์ครับ เอ๊ะ <laughs> ขอไปก่อนนะครับแล้วเราไปซับในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งให้พี่เอิญดูแล้วก็พี่เอิญก็บอกว่าอันเนี้ยส่งดูต้องเย็บนะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเฮ้ยไม่ต้องเย็บหรอกแค่เนี้ยชิวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปเรียนใหม่เราเริ่มรู้สึกว่าเออเริ่มเวียนหัวแล้วเริ่มเป็นลมแล้วบอกครูไปดีกว่า <laughs> ครูเออขออนุญาตลานะครับ
อ่า
<laughs> แล้วก็ออกมา
เจมไม่ลง
เจมส์ตกใจมั้ยถึงกับต้องขั้นเย็บ20เข็มเลยนะ
12 12 12เข็ม
12เออเธอตกใจมั้ย
20แผลแค่นี้ไม่20เลย
เย็บตัวข้างหนึ่ง มาตกใจไหมเจมว่าต้องเย็บเลยเหรอ
12เข็ม ตกใจครับเพราะว่าไม่เคยเย็บมาก่อนอะไรครับก็อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเออแผลมันก็แบบ มันก็ดูจะไม่ได้แบบกว้างอะไรขนาดนั้นอะแต่ทำไม12ผมก็ถามเขาผมถามหมอว่าแบบทำไม12หมอก็บอกว่า มีข้างในสี่ต้องเย็บข้างในด้วย ให้แผลข้างในมันสมานกันแล้วก็เย็บข้างนอกอีก8อะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคโอเคหมอใช้ เข็มเล็กๆนะเข็ม30พออะไรอย่างเงี้ยเออก็นั่นแหละ
อ๋อเรามีรู้ไซส์เข็มอยู่แล้ว
เออผมก็เลยเออ เออหมอครับผมเป็นดารานะครับผมเออ ผม
ไม่นึงนะ
เพื่อหมอไม่รู้จักไง
บอกหมอไม่ใช่เดินไปแล้วบอกหมอว่าอะไรนะ
เดินไปบอกหมอไม่เดินไปก็เล่าให้หมอฟังก่อนหมอว่าโดนอะไรมาอะไรเงี้ยแล้วผมก็บอกต้องเย็บเลยเหรอหมอหมอใช่ครับเดี๋ยวเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยผมก็บอกเออหมอครับ ผมเป็นดารานะ <laughs> พอดีผมต้องใช้หน้านิดนึง หมอเย็บให้ผมสวยๆนะครับอะไรเงี้ยเออแล้วหมอบอกอ๋อ <laughs> ได้ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมอรู้จักผมด้วยหมอรู้จักอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาเลยว่าเขาหมอรู้หมอรู้แล้วแบบผมก็บอกเดี๋ยววันนี้ผมมีงานด้วยเอาไงดีครับหมอ
กดดันหมอมากเลยนะ
เออหมอบอกกดดันนะนู่นเออผมก็แบบ เออวันนี้ผมมีงานนะตอนเย็นเลยตอน6 โมงทุ่มหนึ่งวันนี้หมอเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวแปะพลาสเตอร์ให้แล้วก็เออจริงๆตอนแรกมันต้องกันน้ำแต่ว่าผมถอดออกเพราะว่ามันใหญ่ไป ก็เลยเดี๋ยวมันแบบเดี๋ยวคนมองแผลมากกว่ามองหน้า
เอากลัวไม่หลอกกลัวไม่หลอก
ก็เลยเออแกะออกแล้วเดี๋ยวค่อยเนี่ยเดี๋ยวหลังจากงานค่อยไปแปะก่อนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เจมส์พี่ย้อนกลับไปว่าตอนที่ขอที่วัดอะขอว่าอะไร
ไม่ได้ขอเรื่องอุบัติเหตุ
อ๋อเราลืมขอเรื่องนี้
ก็ เออขอแต่เรื่องเรื่องสุขภาพอ่ะสุขภาพก็อาจจะเป็นแบบเรื่องหวัดอะไรพวกนี้แล้วก็ขอเรื่องการงานขอนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ลืมขอเรื่องนี้ไป
เออ เออลืมขอ
เดี๋ยวกลับไป <laughs> เดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวไปขอใหม่
คิดซะว่าฟาดเคราะห์
ฟาดคอฟาดคอฟาดคอต้นปีต้นปี
อ่ะแล้วคนที่เชียงใหม่เขารู้หรือยังว่าคุณเจ็บ
ใครคนที่เชียงใหม่มีเยอะแยะมี
พี่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยเจมส์พี่ไม่ได้พูดชื่อใคร
แล้วพี่ไม่ได้พูดโอเคงั้นไงนะ
อ่า
เออนะคนที่เชียงใหม่อย่างนั้นนะ
คนที่เชียงใหม่เขารู้ไหมว่าเราเจ็บ
คนที่เชียงใหม่รู้ไหมว่าฉันเจ็บเหรอ
อ่า
ก็ผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่รู้นะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้รู้จักผมอะไรอย่างเงี้ยคนที่เชียงใหม่ อืมใช่ใช่
อ่า อ่ะ Scarlet Heart กองเขาเป็นยังไงบ้างคะ
Scarlet Heart กองเขาก็ดูอบอุ่นดีนะ
อ่าแล้วองค์ชายเจมไปองค์ชายเจมไปทำไม
เออแบบดู costume ไปก็ไปแวะไปหาเพื่อน แบบเพื่อนเยอะมีพี่เพิร์ดมี พี่วินมีพี่ณนนท์อุ้ยมีเยอะแยะมีเยอะแยะเออเออมีเพื่อนเยอะครับผมใช่
ก็คือองค์ชายเจมส์กับองค์ชายปอนไปเยือน
องค์ชายเจ็บไม่ใช่เราไม่ใช่องค์ชายเราเป็น ลูกสมุนคุณที
อ๋อ
คุณทีเขา มีทุนไงเขาเลยไป
อ๋อเขาไม่เจ้าของอ๋อ
เขามีทุนเขาเป็นเจ้าของ GMMTV
เออ
เขาเลยมีทุนแล้วไปช่วยสนับสนุนกอง Scarlet Heart ให้แบบ มีของอร่อยอร่อยกินหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
นึกว่าไปตามหาหัวใจเห็นเมื่อกี้แบบแซว
ตามหาหัวใจจริงหัวใจก็อยู่ที่ตัวเอง ใช่จริงทุกคนมีหัวใจของตัวเองครับแต่ว่าเออมันจะผูกกับใครแค่นั้นเอง
อ่าแล้วผูกกับใครอะลูก
ก็ผูกกับแม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะผูกกับ พ่ออ่าใช่ใช่ใช่ อะไรนะ มีใครอีกไหมเหรอ
ผูกกับโฟร์ไหม
เออ
จะได้จบแล้วเนี่ย
อ๋อได้
โพสไหมโพสไหมเออ
ฝั่งนู้นหมุนมือที่เหนื่อยเอาผูกกับโฟร์นะ
โพสไหมโพสไหม
เออเอาจริงโฟร์อะเคยไปที่วัดนี้อยู่แล้วนะวัดชื่ออะไรนะ เออใช่วัดอุ๊ยวัดม่อนกุเวนครับผมใช่โฟร์เคยไปแล้วแล้วก็แบบ เออก็บอกว่ามีคู่ชื่อว่าเจมีไนน์ใช่ แล้วผมก็บอกว่า คู่การแสดง partner เจมีไนน์
ไม่แล้วเธอไปบอกพี่มอน
ผมก็เลยบอกเหมือนกันว่าเนี่ยผมก็มีคู่ชื่อโฟร์
อ่า
เขาบอกอ๋อโฟร์จำได้อันนั้นจำแม่เขาได้จำแม่ปุ๋ยได้
อ๋อ
เออพระจำแม่ปุ๋ยได้ใช่ <laughs> ใช่ใช่ก็นั่นแหละ
เอาไปบอกพาเรียบร้อยแล้วว่าเราเป็นคู่กัน
ใช่บอกแล้วบอกแล้ว
อ่าสบายใจแล้วเออ
เป็น คู่ partner ทำงานกัน
อ่า
ก็ดูพี่อาหมุนมือ
เขา เออพี่อาหมุนแบบอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเออ
เหมือนหมอมารอตรวจเจมีไนน์หมุน ต้องการหน่อยจ้า
ขอบคุณค่ะพี่เจมส์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่เจมส์มา
<laughs> ไม่ถาม RISER ไม่ถามอะไรอย่างงี้
ไม่ถาม
ฮะ
เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยว
13 14 15 เจอกัน
ไม่อยากให้ spoil อะไรเลยเหรอ
อ่ะคู่สุดท้าย13 14 15เจอกันใช่ไหม
เออขอโปรโมทงานหน่อยครับ
อ่ะโปรโมทเป็นยังไงบ้างยังไงบ้าง
บัตรเขาโซเอาไปแล้วคุณเจมส์
ไม่ใช่ก็เอออยากพูดไม่ได้พูดนาน
โปร
ไม่
spoil แป๊บนึงขายของ
ไม่รู้ว่าจะมีอีเวนต์แบบที่มีสัมภาษณ์อย่างนี้อีกไหม
แต่เจมส์พูดเองนะว่าเจมส์ spoil อ่ะ spoil เร็ว
13 14 15ใช่ไหม
13 14 15 RISER คอนเสิร์ตที่ Impact Arena มีผู้คนหลายคนที่จะไป แล้วก็มีหลาย ๆ โชว์ที่อาจจะได้ยังไม่เคยเห็น
อ่ะสำหรับคุณเจมส์เตรียมอะไรที่รู้สึกว่าใหม่ๆใน
สำหรับผม
Impact Arena
มีอะไรใหม่ ๆ อย่างแน่นอน
อะไรล่ะ
ผมอาจจะไป ร่วมแสดงกับหลาย ๆ คน หลาย ๆ คนที่ไม่ใช่ในนามศิลปินเดี่ยว แต่ว่าเป็นในนาม ศิลปินวง ก็จะมี
playlist แน่นอน
เฟนลิส
เดี๋ยวนะค่าย RISER มีกี่วง ค่าย RISER มีกี่วง
ถ้า RISER มี 4 วง
อ่า
มีเฟนลิส มีไลแคนมีแจสเปอร์ มีโคลเวอร์
เออ
ใช่ ก็
ใช่
จริงๆก็
แล้วเราจะไปกับวง
วงคริสคริสณนนท์เพิร์ด
อ๋อ
สายวักใช่ใช่
เฉลยเลยเหรอ
ไม่ใช่ก็พูดไปเรื่อยแหละ เอาจริงแค่อยากให้แบบเอออยากให้พูดเรื่อง RISER เฉย
น้องอาจจะแบบว่าแผลมึนยาอยู่
<laughs>
ไม่รู้เรื่องบ้าง
รบกวนคุณหมอมาดูเจมส์ด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
13 14 15เจอกันแม้บัตรจะหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มีออนไลน์นี่เนอะ
มีออนไลน์มีออนไลน์
มี มีสตรีมมิ่งนะ TTM Live ครับ TTM Live ใช่ใช่
เอายังเอาอีกอะไร อีกไหม
Ticket to Heaven ด้วยครับ Ticket to Heaven
เอาอะไรอีกไหมอ๋อมียังมีอะไรยัง
โอ้มีละครเวทีครับ รักแห่งสยาม ฝากด้วยครับผม LOL ด้วย LOL
ต้องเหงาเหรอลูก
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พี่มีต้องได้ดี
ศิลปินรู้ไหมว่าศิลปินยังมีงานอีก
พี่เจมมองคิ้วตัวเองหน่อย
อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่เออ
อาจจะได้หันมาทั้งตัวเลยลูก
นะ
โอเคหนึ่งสองสามครับอีกทีหนึ่งครับผมหนึ่งสองสาม พี่ขออนุญาตซูมแผลนะลูก
โอ้ยไม่เอาเจมส์เอาหน้าเรารอ พี่เจมส์ต้องมีนะลูก โอเคครับ
ใช่มันชื่อเจมส์ เนี่ยเขาอยู่เจมส์เจมส์เจมส์
ไม่มีงานอีกแล้วเหรอเอิญ
โอเคขอบคุณมาก
งานนี้งานสุดท้ายไม่มีแล้วเหรอไม่อยากพูดเยอะขนาดนี้ อยากพูด ไม่อยากพูดอะไรเยอะแยะพี่เจมส์พี่เจมส์ สวัสดีพี่เขาแล้วไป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 
อยากได้ยัง
ขอบคุณครับผม ขอโทษที่พูดมากนะครับ
บ๊ายบายลูก